เพิ่นเฮ็ดอีหยังครับพี่น้อง นั่งเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดหยังไปเบิ่งกันครับพี่น้อง นั่ง จอบเอาผู้เดียวบ่ครับนี่ มาจอบหยังนี่ โอ้ยเห็ดไก่น้อยของดีตัวนี้ มาขี่ซื้อกับพ่อเห็ดครับพี่น้อง โอ้เขาจุกพวกเลย นี่ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับผม มาพอกันที่คือเราครับมือนี้มาหาเก็บเห็ดครับมือนี้ นี่ครับมาเก็บเห็ดกับแม่นะครับพี่น้อง อยู่ข้างบ้านเลยครับขึ้นอยู่ข้างเฮียนเลย หากินใกล้ๆบ้านครับมือนี้ ของอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ไร เป็นปลาครับพี่น้องปลาใหม่ปลาสัก มาอยู่ข้างบ้านนี่แหละ
กูบ่ฮ้องแล้วกูก็
นี่ครับ แม่สมบูรณ์มาเก็บเห็ดอยู่ตอนนี้ โอ้บักหลายครับพี่น้องนี่ หลายนะครับมันน่ะ
ก็น้อยก็น้อย
ปวกไก่น้อยนี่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  อู้เพียบเลย ไก่มาเคลียร์บอกฮะนี่ฮะ ไก่มาเคลียร์กบไว้ คุณครับพี่น้อง ไอ้เสื้อไอ้คักเลย สิหลายหลายเลยเนาะ
หมู่หนึ่งใหญ่ๆค่ะ
น้องผมบ้านสองโมงหนึ่งอยู่ทั้งหมดใหญ่ๆสั้น อู้การเก็บครับนี่ยุบหมดเลยเห็นบ่ ครับพี่น้องโอ้เห็ดบักหลายเลยคนน่ะ สะอ่อน เอาไปเฮ็ดหยังกินนี่แกงมุกบ่
หมกแกงก็ได้หมกก็ได้
ทั้งมุก มุกก็ได้แกงก็ได้ครับ แม่สมพงษ์บอก เก็บกินข้างบ้านนะครับพี่น้องนี่นี่นี่ล่ะเฮียน ข้างบ้านได้มือนี่
ว้าย
ยังอ่ะ
นั่นเลยอีอันโอ้ยกูบ่เคยเห็นหยัง
<laughs> โอ้ยพุ่นครับหมูหนึ่ง หมูนี่หมูใหญ่ได้ยะ นี่ โอ้ใหญ่เลย น้องเขาจะฝากเลยพุ่นนะได้เฮ็ดทั้งนั้นเลยครับ พี่น้อย เปิดปึ้ง ที่เก็บกับยุบเอายุบเอาเลยนะครับ ต้องยังมากไหม อืม ยุบเอาเลย เดี๋ยวตัดข่าวเห็นบ่
อืม ไปขาวอ่ะ
แต่มันไม่เสียอยู่ข้างล่างนี่
นี่
นี่เกิดอีกแล้วนี่
ออกอยู่พวกนั้นละนี่
นี่ครับพี่น้อง ได้แล้วนี่
มันอยู่บ่ได้มันเห็ดเด็ดขาวอะไรมันสิยุงกัด
อืมยงมันหลายเนาะ
อืม
อืม มันเกิดทุกปีนบ่นี่
อืมเกิดทุกปี
มีสุยางมีสุเห็ดเนาะ
อืม
กินเห็ดตั้งโงกก็บ่ได้กิน <laughs> มีแต่เห็ดตะไคร้วะ
อืมแต่ไทย
ตะไคร้เขาได้กินอยู่ ที่บ้านบ่นหูได้นี่มันบ่นี่ หูออกมาเบิดคุ้มบ่แถวนี่ อืมปวก เห็ดปวกกับมีปวกอีครับพี่น้องแม่มัน นี่ตัวปวกพ่อแม่เนี่ย
การยาวดีดีเนาะ
อืม
แต่มันบ่ทันได้รวยมันเก็บง่าย
มันบานคักเว้ยเนาะ
อืม บ่หวานก็บ่เห็น
โซบานก็บ่เห็นคือว่าหรอวะ เห็ดปวกใหญ่ออกวะ อยู่นี่
ออกออก
ออกคือกันดิ
อืมปีกายเราอยู่ห้องหัน ผู้นึง อืมงง โอ้ไปกินไปกินไปกิน
ขาวจากภาค จะให้เก็บบ่เบิดดอกเนาะ
อืมมันจะเก็บอะไร
เก็บได้แต่ส่วนที่ได้เห็นบ่
อืม
เบิ่งแล้วนี่
หยิบออกก็งามงาม
อืม
ไม่ใช่ไม่เอาไม่ใช่ดอกอันนี้เขาจะบอกเลย
พูดเลยก็
ไม่ไงเขาบอกว่าออกมา
ก็สิมีไปเบิดตอนนี้อยู่นี่
พี่พี่พี่ตั้มนะ
อืม แต่งามๆว่ะแต่มันก็เกิดหลายอยู่ เปิดหาอันจุ่มๆอะไรบ่เฮา <laughs> เอาไม่เคลียร์ อืม พี่แม่พง อยู่พี่ นี่มองจุ่มก็มีบ่นี่ อืม แม่นบ่นี่ บ่แม่นแน่นี่ <laughs> เอาสองกล่องคุณเอาลงบ่เดี๋ยวนี้
สิ
กล่องที่ว่าใกล้เคีย
เอาแล้วเอาแล้ว
ตัวเอาแล้ว เอาอยู่แซน
ไม่กระตาย
เอาแม่นอยู่บ่ ยุงกับไร อู้ พี่น้อง ว่าได้อยู่ได้กินได้ไปขับๆเนาะ
มีกันงามๆนะ
อืม
ใส่เสื้อแขนยาวบ่ได้ตัวเขามาป่านี่ต้องใส่เสื้อแขนยาว
ต้นเถ่าได้ซ้ำนี่เห็นบ่
อืมนี่นี่ซุมนี่กำลังเป็นหัว
อืม นี่พี่น้อง
จักหน่อยต้นบายบายมันก็เฒ่า
เอาเหรอ
จักหน่อยนี่ก็เฒ่า
นี่เถาอยู่
เถ่าเดียวอ่ะ
งานดอกนี่นะ
บ่ได้ดอกหยัง
เฮ็ดนี่แสดงว่าอายุบ่บ่ดนตัวนี้
อืม
มืออื่นกัน
เขาไปนี่เขาต้องไปต้มน้ำได้บ่ ต้มน้ำให้ได้บ่
ขูดออก
ดัง
อ่ะล้างออก
ยุงหลายพี่น้องเอ้ย อืม อืมโอ้ ส่วนบ่ได้ก็คือถิ่มเล่นวะ ไว้พื้นมาเอา
บ่
เกิดอีกบ่นี่ พื้น
มันก็สิเกิดบ่มันก็มีมันเกิดมันก็สิโรยมันก็สิสิ
อืมนี่ซุมแต่ว่ามันเป็นน้ำนี่
มันก็สิเกิดทุกไม้ตัวคันมันมีก็สิออกไปต่อกันไป
โอ้ซุ่มเป็นน้ำ จุ่มหน่อยมาใส่กันนั่น กินแค่แค่บ้านครับพี่น้องมื้อนี้
ไปฮอดเทิงๆพุ่นเด้
ฮะ
มันออกขึ้นไปฮอดเทิงๆพุ่นเด้
อู้ได้บักหลายครับพี่น้อง ได้แกงไงหุ่นนี้เนาะ นี่สิมกว่ะคุณนะครับพี่น้อง ได้บักหลายคักเลย คัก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  เอา ไปมาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบบ้านครับผม
แมงน้อยสิย่างเบิ่งอยู่ล่ะวะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเขาไปหาอยู่หากินยังก็ฝากพี่น้องกดติดตามเขาแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันไหมครับผม ขอบคุณครับ